ภรรยาสายล่ำ เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนา และขอฝากอุดหนุนนิยายเรื่องอื่นๆของชนภัทรได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ด้วยนะคะ ตอนที่ สิบเอ็ด ภาพหญิงสาวร่างผอม หน้าตาซีดเซียวด้วยอาการเจ็บป่วยประจำตัว มีเพียงดวงตากลมโตคู่นั้นที่ยังคงสดใส ไร้วี่แววของความแห้งแล้งที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือระบบสัมผัส ผ่านวิดีโอคอล พาให้เฉินอี้ยิ้มออกมาได้ในรอบวัน นานนับสองเดือนหลังจากถูกปองร้าย เธอก็ไม่ได้ติดต่อไปหาพี่สาวคนเดียวอีกเลย กระทั่งวันนี้ ทันทีที่ได้รับโทรศัพท์เครื่องใหม่ แทนที่เครื่องเก่าที่หายไปกับรถที่ถูกยิงจนพรุนไปทั้งคัน คนแรกที่เฉินอี้คิดถึงก็คือหงฟ้า หยกรู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงเรามากแค่ไหนอะ รู้ค่ะ แต่มันจำเป็นจริงๆค่ะพี่แป้ง จำเป็นอะไร ถึงหายไปนานแบบนี้ เกิดอะไรร้ายแรงขึ้นหรือเปล่า อย่าปิดบังพี่นะ เฉินวี่หัวเราะกลบเกลื่อนความเคลือบแคลงในดวงตาของพี่สาว ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกค่ะ ก็แค่พ่อใช้แรงงานหยก จนไม่มีเวลาพักเท่านั้นเอง ไม่ต้องโทษพ่อเลย พี่รู้เรื่องเราหมดแล้วนะ ว่าแต่ทำไมเราถึงไปเป็นข่าวกับนักร้องดังคนนั้นได้ล่ะ ก็ไหนพ่อบอกว่าเราไปเจรจาธุรกิจไม่ใช่เหรอ คนจากโรงพยาบาลซักไซ้ราวกับเธอเป็นลูกมากกว่าจะเป็นน้องสาว เรื่องมันยาวค่ะ เฉินวี่ตอบเลี่ยงๆ ด้วยไม่อยากสร้างเรื่องโกหก เพราะถึงอย่างไรก็คงโกหกได้ไม่ตลอด อย่างไรเสีย หงฟ้าก็ต้องจับได้อยู่ดี เอาเธอะ เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว แต่พี่ไม่ยอมให้น้องสาวพี่เป็นฝ่ายเสียหายฟรีๆหรอกนะ พี่บอกพ่อแล้วว่า ยังไงก็ต้องพูดให้ฝ่ายนั้น ยอมรับผิดชอบน้องสาวพี่ให้ได้ อ้อ อย่างนี้นี่เอง เฉินวี่ถึงบางอ้อ ไม่ใช่ว่าพี่อยากบังคับใจน้องหรอกนะ พี่ก็แค่อยากให้มีใครสักคนมาดูแลน้องสาวพี่ให้มีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น มีหลานให้พี่สักคน ก่อนที่พี่จะจากโลกนี้ไป พี่แป้ง พูดอะไรอย่างนั้นคะ เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เอ่ยออกไปทั้งที่หัวใจดวงน้อยสะท้านสะเทือนกับแววตาหม่นแสงของพี่สาว หยกก็รู้ว่าอาการของพี่แย่ลงทุกวัน ตอนนี้พี่อาจยังพูดกับเราได้ แต่ใครจะรู้ วันพรุ่งนี้ พี่อาจจะหมดลมหายใจไปแล้วก็ได้ พี่แป้ง เฉินวี่ไล่นิ้วมือไปบนหน้าจอระบบสัมผัสแผ่วเบา ราวกับว่านั่นเป็นดวงหน้าของพี่สาวจริงๆ นายก แต่งงาน มีหลานให้พี่อุ้มสักคนเถอะนะ พี่เชื่อนะว่า ความสดใสไร้เดียงสาของชีวิตน้อยๆ จะทำให้พี่มีความสุขได้ และความสุขก็อาจจะทำให้พี่ มีชีวิตยืนยาวขึ้นก็ได้ เฉินวี่สัมผัสได้ถึงก้อนแข็งๆ ลั่นขึ้นมาจุกตันลำคอ ดวงตาทั้งคู่ร้อนเผาอย่างที่น้อยครั้ง ผู้หญิงเก่งอย่างเธอจะรู้สึก จริงสินะ หลายปีที่ผ่านมา เธอมัวแต่ทำธุรกิจ จนไม่มีเวลาใส่ใจความสุขของหงฟ้าเลย ยิ่งเมื่อถูกตามล่า หมายเอาชีวิตจากมือมืดที่มองไม่เห็น จนลูกน้องคนสนิทหายตัวไป เธอก็ยิ่งละเลยความป่วยไข้ของพี่สาวไป อะไรที่จะทำให้หงฟ้ามีความสุข เธอก็ต้องทำไม่ใช่หรือ แม้ว่าสิ่งนั้นจะแลกมาด้วยการใช้ชีวิตคู่ โดยปราศจากซึ่งความรักก็ตาม ร่างสะโอดสะองไม่ต่างอะไรจากสตรี ก้าวลงจากด้านหลังเวทีในชุดไม่ต่างอะไรจากชุดลิเก ประดับเพชรแพรวๆ พาให้เฉินวี่ละมือจากการต่อสายไฟเส้นหนึ่ง เข้ากับหลอดไฟดวงเล็ก นายช่วยต่อทีนะ ว่าแล้วเธอก็ก้าวฉับๆตามเขาไปยังรถบ้าน ซึ่งจอดอยู่ไม่ไกลนัก ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ เรื่องที่เราจะคบกันน่ะเหรอ เขาหันมาเลิกคิ้ว จ้องหน้าเธอนิ่ง น่าประหลาดที่เฉินวี่กลับมองเห็นประกายตาสว่างวาบในในตาคู่นั้น ไม่ใช่แค่คบกัน แต่ฉันอยากให้คุณช่วยแต่งงานกับฉันที ช่วย ทำไมผมต้องช่วยคุณ นี่พูดจาแปลกๆนะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า เขาเลิกคิ้ว ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความฉงน ฉันมีความจำเป็นต้องแต่งงาน เพื่อพี่แป้ง พี่สาวคนเดียวของฉัน เฉินวี่ให้เหตุผล ต่อด้วยการเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ชาตรีฟังอย่างละเอียด จะเว้นไว้ก็ตรงเรื่องที่หงฟ้าต้องการให้เธอมีลูกกับเขานี่ละ เพราะถึงอย่างไรเธอก็เป็นผู้หญิง การจะบอกเรื่องนี้ออกไป ก็คงไม่ต่างอะไรจากขอให้เขามีอะไรกับเธอ ซึ่งแน่นอนว่าสุภาพบุรุษอย่างชาตรีไม่มีทางยอมอย่างแน่นอน เห็นแก่เรื่องที่คุณช่วยงานผมมามาก ตลอดเวลาที่คุณอยู่ที่นี่ ผมจะยอมช่วยคุณ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ วินาทีนี้ เฉินวี่ไม่อาจรู้เลยว่าทำไมชาตรีจึงตกปากรับคำออกไปง่ายๆเช่นนั้น ทำไมหนอ เขาจึงอยากแต่งงานกับเธอ ทั้งที่มันเป็นไปเพื่อหงฟ้า ไม่ได้เป็นการใช้ชีวิตคู่อย่างจริงจัง อันเกิดจากความรัก ความยินยอมพร้อมใจ หลังจากผ่านการคบหากันมานาน น่าประหลาดเหลือเกิน ที่เขากลับรู้สึกเต็มอกเต็มใจ และอยากให้วันแต่งงานมาถึงในเร็ววัน หลังจากตกลงเรื่องแต่งงานกับชาตรีแล้ว เฉินวี่ก็โทรศัพท์ไปหาลูกน้องคนสนิทของเธอ คุณหยก แน่ใจหรือครับว่าจะทำตามคำขอของคุณแป้งจริงๆ นี่คุณต้องเสียสละความสุขทั้งชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวเตือนสติเธอมาตามสาย ฉันยอม สำหรับฉัน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวอีกแล้วล่ะ อะไรที่ทำให้พี่แป้งมีความสุข ฉันก็พร้อมจะทำ ฉันถึงได้โทรมาชวนนายกลับกรุงเทพไปด้วยกันนี่ไง ถ้านายไม่ไปแล้วใครจะให้คำปรึกษาฉันล่ะ ผมคงเป็นได้แค่ที่ปรึกษาของคุณ คำพูดลอยๆจากปลายสายพาให้เฉินวี่ชะงักไปครู่หนึ่ง นายหมายความว่ายังไง เปล่าหรอกครับ อย่าสนใจเลย เอาเป็นว่าผมจะกลับกรุงเทพไปพร้อมคุณ จะได้ไปสืบเรื่องคนที่ฆ่าคนของเราต่อด้วย ดีมาก ฉันว่าคนที่ทำร้ายฉันคงไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก เพราะไม่อย่างนั้นมันคงตามมาทำร้ายฉันอีกครั้งแล้วล่ะ ไม่แน่นะ ถ้าฉันกลับกรุงเทพ ถ้ามันอยู่ที่นั่นจริง มันจะต้องกลับมาทำร้ายฉันอีกแน่ๆ ครับ ผมก็คิดอย่างนั้น เพราะเท่าที่ผมตามสืบดู ไม่มีใครมายุ่งกับรถของคุณที่สอนออีกเลย แต่ก็น่าแปลก แปลกอะไร เฉินวี่เลิกคิ้วให้กับโทรศัพท์มือถือในมือ ตอนผมแอบเข้าไปในห้องดับจิตที่โรงพยาบาล ผมเห็นรอยตราประทับรูปนกอินทรีอยู่ที่ท้องแขนของศพด้วย ถ้างั้น คนที่ทำร้ายฉัน ก็จะต้องเป็นคนของนายก้องภพอย่างไม่ต้องสงสัย เฉินวี่เอ่ยถึงผู้มีอิทธิพลคู่แข่งทางธุรกิจของบิดา ซึ่งมีก้องภพสุริยะรังสี เป็นบอร์ดบริหารบริษัทนำเข้าส่งออกสินค้า สุริยะกรุ๊ป ถ้าไม่ใช่เขา คงไม่น่ามีใครอื่นที่อยากลงมือทำร้ายเธอเป็นแน่ แต่ถึงนายก้องภพจะเป็นคู่แข่งกับท่าน แต่ก็ทำอะไรเปิดเผยไม่ได้ไม่ใช่หรือครับ เขาไม่น่าจะลอบกัดคุณหยกได้เลย นั่นสิ แต่ยังไงเขาก็คือผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งอยู่ดี เฉินวี่ยืนกราน ยังไงคุณก็อย่าลืมมองคนอื่นๆเอาไว้บ้างนะครับ เพราะบางทีคนที่ทำร้ายเราอาจจะเป็นคนที่เรานึกไม่ถึง และอยู่ใกล้ตัวเรามากก็ได้ เฉินวี่พยักหน้าให้กับโทรศัพท์ในมือ ให้กับคำเตือนของลูกน้องคนสนิท จะว่าไปเดี๋ยวพูดก็ถูก ถ้าจะคิดว่าคนใกล้ตัวเป็นคนทำร้ายเธอแล้วก็ จะเป็นใครไปได้ล่ะ ใครกันที่ต้องการขึ้นมาแทนที่เธอ เป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อจากคุณภูสิทธิ์ เพราะนอกจากเธอแล้ว ทายาทโดยชอบธรรมของพานิชสุวรรณก็มีแค่หงฟ้าเท่านั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะทำเช่นนั้น นอกเสียจากว่าจะมีคนอื่นใต้ร่มเงาอำนาจของคุณภูสิทธิ์ที่กำลังคิดทรยศหักหลังครอบครัวเธออยู่ แน่นอน พรุ่งนี้เจอกันนะเดียว ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันจะเข้าไปใกล้ปลายจมูกของพวกมัน เฉินวี่ก้าวผ่านประตูโถงหน้าบ้านพานิสุวรรณอันโอ่อ่าตามหลังคุณภูสิทธิ์มาติดๆสองข้างทางเดินมีบอดี้การ์ดสวมสูทกับกางเกงสีดำนับสิบยืนรออยู่ ต่างโค้งคำนับให้เมื่อเห็นเธอและบิดาเดินผ่านตรงประตูทั้งสองด้าน เฉลิมศักดิ์เฉลิมพลสองพ่อบ้านฝาแฝดยืนอยู่ตรงประตูคนละด้าน ต่างโค้งให้เกือบพร้อมกัน ก่อนที่เฉลิมพลจะเป็นฝ่ายรายงานขึ้นว่า ตอนนี้คุณหนูแป้งรออยู่ในห้องของเธอแล้วครับ อ้าว แล้วลูกฉันมาได้ยังไง มีหมอมาด้วยหรือเปล่า น้ำเสียงของคุณภูสิทธิ์เอ่ยถามออกไปอย่างร้อนรน คุณหมออาทิตย์ตามมาด้วยครับท่าน คุณหมอให้เอารถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์มาด้วยครับ เฉลิมศักดิ์รายงานต่อ อืม คุณภูสิทธิ์ครางในลำคอ แล้วก้าวผ่านหน้าสองพ่อบ้าน ตรงไปยังห้องพักส่วนตัวของลูกสาวคนโต ภายในห้องพักส่วนตัว ผนังโทนสีขาวสะอาดตา ประดับด้วยม่านสีชมพูอ่อน ด้านติดหน้าต่าง มีเตียงนอนประดับมุ้งแขวนแบบกลม เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น ทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าติดผนัง ถูกสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษ ทำให้ทั้งห้องดูงดงาม ราวกับห้องนอนของเจ้าหญิง หากทว่าคนตัวเล็ก ร่างกายผ่ายผอม ดวงหน้าซีดเซียว ที่กำลังนอนอยู่บนเตียง กลับไม่ได้สนใจสิ่งสวยงามรอบกายเลยแม้แต่น้อย สายตาเธอยังคงจับจ้องไปยังบานประตูไม้ เพ้นท์ลวดลายดอกไม้แน่วนิ่ง กระทั่งประตูถูกเคาะเบาๆ ก่อนทั้งบิดาและคนที่เธอรอคอย จะก้าวเข้ามา ดวงตาทั้งคู่จึงค่อยทอประกายเจิดจ้า พ่อ หยก กลับมาแล้วเหรอคะ พี่แป้ง หยก พี่ดีใจจริงๆ ที่น้องปลอดภัยกลับมา ไม่พูดเปล่า ท่อนแขนเล็ก จนเกือบหนังหุ้มกระดูก อ้ารับอ้อมกอดของน้องสาวคนเดียวอย่างแสนคิดถึง ความอบอุ่นซ่านจากอ้อมแขนแข็งแรง สู่หัวใจอันเหน็บหนาวมานานวัน นับตั้งแต่น้องสาวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หงฟ้าก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งที่ร่างกายเจ็บป่วย หลายครั้งต้องต่อสู้กับฤทธิ์ยา จนอยากหยุดลมหายใจไปเสีย หากไม่เพราะความหวังว่าเฉินวี่จะกลับมาในเร็ววัน เธอคงจะยอมแพ้ให้แก่ความเจ็บปวดทรมานจากโรคร้ายไปแล้ว น้องรู้ไหมว่า พี่คิดถึงน้อง เป็นห่วงน้องมากแค่ไหน ค่ะ หยกก็คิดถึงพี่เหมือนกัน แล้ว หงฟ้าค้างคำถามเอาไว้ที่ริมฝีปาก คล้ายไม่แน่ใจว่าจะถามออกไปดีหรือไม่ ค่ะพี่แป้ง ว่าที่สามีเราเขาไม่มาด้วยเหรอ เออ หงฟ้าขมวดคิ้วมุ่น ก่อนจะยิ้มบางๆให้กับท่าทีขัดเขินของน้องสาว ไม่บ่อยนักหรอกที่เธอจะได้เห็นท่าทีนี้จากผู้ได้ชื่อว่าเป็นตั๋วเจ้ของลูกน้องบิดา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายฉกรรจ์ร่างบึกบึนท่าทางขึงขัง ไม่ต้องเขินหรอกจะหยก รู้ไหมว่าพี่ดีใจมากเลยนะ ที่น้องตัดสินใจเรื่องแต่งงาน แล้วก็เรื่องที่จะรีบมีหลานให้พี่อุ้มด้วย พ่อเองก็ดีใจเหมือนกันใช่ไหมคะ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาคุณภูสิทธิ์เป็นเชิงถาม ดีใจสิ พ่อดีใจมากเลยล่ะ เสียดายนะที่เจ้าชาตรีติดงานแสดง ไม่งั้นก็คงได้มาเยี่ยมลูกแป้งแล้วล่ะ คุณภูสิทธิ์เอ่ยยิ้มยิ้ม ว่าแต่มีใครเป็นแม่งานเรื่องงานแต่งของหยกหรือยังคะ หงฟ้าถามต่อ ดวงตาทั้งคู่เป็นประกายเจิดจ้าขึ้นอีกครั้ง หยกคงจ้าง organize ค่ะ บอกตรงๆว่าหยกไม่รู้เรื่องอะไรสวยๆงามๆพวกนั้นเลย หงฟ้าหัวเราะเบาๆให้กับคำสารภาพตรงๆของน้องสาว น้องไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ พี่จะรับเป็นแม่งานให้เองนะ ถึงพี่จะไม่แข็งแรง แต่พี่ก็มีผู้ช่วยอยู่ แป้งต้องขอรบกวนคุณหมอด้วยนะคะ หงฟ้าหันไปขอแรงสนับสนุนจากนายแพทย์หนุ่ม ผู้เพิ่งจะก้าวเข้ามาสมทบ
พี่หมอเคยบอกแป้งแล้วว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอก พี่หมอเต็มใจช่วยทุกอย่างเลย พี่คงไม่ผิดสัญญานะคะ
รอยยิ้มหวานแฝงด้วยการคาดคั้นอยู่ในที ครับ เรื่องนี้คุณหยกกับท่านวางใจได้เลยนะครับ ผมจะช่วยคุณหยกเอง นี่ละเพื่อนแท้ของเธอที่พร้อมจะช่วยเหลือเธอทุกอย่างมาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน จวบจนวันนี้วันที่เธอกลายมาเป็นคนไข้ในความดูแลของเขา แต่ถึงอาทิตย์จะดีกับเธอสักแค่ไหน เธอก็ไม่อาจเลื่อนฐานะในใจระหว่างกันและกันให้เป็นมากกว่าคำว่าเพื่อนได้อยู่ดี